อะยังไงกันเนี่ยเรียกได้ว่ามีกองเชียร์ทั้งสองฝั่งบางก็บอกว่าแอปทิมบางก็บอกว่าแอปนนท์ล่าสุดหมอปลายพรายกระซิบได้ออกมาผ่าดวงของนางเอกสาวแอปทักษอรว่าจริงๆแล้วสาวแอปทักษอรนั้นกำลังคุยกับคนที่มีอายุมากกว่าอย่างทิมพิธาหรือว่ากำลังคุยกับคนที่อายุน้อยกว่าอย่างพระเอกรุ่นน้องนนกุลกันแน่อย่างไรแล้วเดี๋ยวลองไปฟังคำทำนายที่หมอปลายพรายกระซิบได้ทำนายกันไว้แล้วกันเรียกได้ว่าหมอปลายก็ยังคงทำนายต่อไปทั้งๆที่ทำนายนายกครั้งล่าสุดก็ไม่เป็นผลประสบความสำเร็จเรียกได้ว่าหน้าแหกกันไปเลยทีเดียวแต่ครั้งนี้ก็ต้องมารอดูกันดีกว่าว่าหมอปลายจะหน้าแหกอีกหรือไม่เดี๋ยววันนี้รู้ดีรีแคปจะมาสรุปจบให้ทุกคนได้ฟังว่าหมอปลายพรายกระซิบนั้นได้ทำนายดวงของสาวแอปทักษอรในเรื่องของความรักไว้ว่าอย่างไร
เรียกได้ว่าณตอนนี้กระแสแรงสนั่นโซเชียลฮอตไม่หยุดสำหรับนางเอกสาวแอฟทักษอรที่ออกมายอมรับว่ามีคนคุยคุยแล้วแต่เจ้าตัวยังอุบไม่เฉลยบอกว่าถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะรีบมาบอกซึ่งหลายคนก็พยายามคาดเดาและเชื่อมโยงกันไปต่างๆนานาว่าหนุ่มคนนั้นจะเป็นใครล่าสุดหมอดูชื่อดังอย่างหมอปลายพรายกระซิบนักพยากรณ์ที่มีท่านยมคอยบอกที่ได้ออกมาทำนายหลายๆเรื่องล่าสุดได้พาดวงสาวแอปทักษอรในรายการปอกระซิบหลังมีหลายคนลุ้นว่าคนที่แอปคุยอยู่นั้นจะคือทิมพิธาที่เป็นเพื่อนกันหรือเปล่าหรือจะเป็นพระเอกรุ่นน้องอย่างหนุ่มนนกุลกันแน่ซึ่งผลดวงกลับบอกว่าอาจจะใช่หรือไม่ใช่ทั้งคู่ก็ได้เพราะดวงตอนนี้บ่งบอกว่าแอปกำลังมีคนคุยหลายคนหนึ่งในนั้นมีคนลักษณะคล้ายนนกุลเป็นคนอายุน้อยกว่าส่วนแคนดิเดตหัวใจหมอปลายยังกล่าวต่อว่ามีสองคนอายุน้อยกว่าคุณแอปทั้งหมดน่าจะเปิดตัวจริงๆช่วงปลายปีถึงเข้าปีหน้าจะประกาศคบกันชัดเจนอ้าวยังไงเนี่ยหมอปลายออกมาทำนายแบบนี้เรียกได้ว่าหรือทั้งพิธาและนนกุลจะไม่ใช่หนุ่มที่นางเอกสาวแอปทักษอรคุยด้วยแต่อาจจะเป็นเพียงตัวหลอกกันนะอย่างไรแล้วก็ต้องรอติดตามชมกันว่าในช่วงของปลายปีจะเป็นดังคำทำนายอย่างที่หมอปลายได้พูดเอาไว้หรือเปล่า
อย่างไรแล้วถ้าหากว่าสัปดาห์หน้ามีเรื่องราวดีๆเรื่องราวเด็ดๆเดี๋ยวเอ็กจะมาสรุปจบให้ทุกคนได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ